อย่างเงี้ยตัดต้องตัดทิ้งอย่างงี้เอาเอาเอาเนี่ยนะ
ก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ออกหมดเลย
ที่ไม่มีกิ่งเนี่ยแบบแขนงแบบนี้
เดี๋ยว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 ออกมาอย่างนี้แหละมาหมดละบางคนไปตอนกิ่งเนี่ยตอนให้ตายก็ไม่ออกอันนี้ไม่ออกแล้ว
ครับ
มันถึงจะออกได้
ต้องไปตาลอยนะอาจารย์นะ
ไม่
ตาลอย
นึกว่านึกว่ามีอยู่แล้วแล้วเราหั่นอันนี้ทิ้งแล้วก็ตอนสองอันนี้
เราก็เข้าใจ
ได้
เออ มันมันจะมาแตกกิ่งตรงนี้หมดเลยเพราะถ้าเราตัดตรงนี้ปุ๊บ
อาหารจะวิ่งขึ้นไปโน้น
คือกิ่งมันจะใหม่จะแตกตรงนี้ครับเนี่ย คือจะมีอยู่สองข้างครับ เนี่ยตอนอย่างเงี้ยตอนให้ตายเหรอครับไม่ได้หรอก
ตอนแขนง
เดี๋ยวนะถ้าเราตอนได้น่าจะตอนอายุไผ่อายุประมาณเนี้ยจะดีมาก เนี่ยไม้ไผ่อายุอายุแค่นี้แค่นี้
อ่า
ครับ
อ่าเนี่ย
กี่ถึง
ประมาณเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่
อันนี้ดีดีดีที่สุดนะ
กี่ปีฮะอาจารย์
ประมาณไม้ไม้ไม่ผลไม้ไปเพิ่งออกเขาแหละ
อืม
ไม้อายุไม่เกิน
นวล
ไม่เกินแปดเดือนอะ
นวลยังอยู่นะ
ครับไม้ไม้ไม้ปีนี้ใหม่ๆเลยนะ
อืม
แต่พอเขาถ้าเราอยากได้เยอะเราก็น้อมกิ่งมาเลยเอาเชือกดึงมาเลย
อืม
ถ้าอยากได้จะเอากี่กิ่งต้นนี้เราจะเอาสามพันก็ได้นะ จะเอาห้าร้อยก็ได้ถ้าเราอยากได้น้อยเพราะว่าข้อเนี้ยกิ่งเนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเนี่ยเราสามารถตัดไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราขายยี่สิบห้าบาทเราจะได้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 ข้อละห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
อืม
ร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยพอไหมแค่นี้สามร้อยพอไหม
เอาสักห้าร้อย
ถ้าเอาห้าร้อยกันนะเพิ่มขึ้นไปถ้าเราจะได้ได้พันก็น้อมกิ่งลงมา
อืม
ถ้าเราน้อมกิ่งลงมาอย่างนี้ก็ได้เพราะไม้อ่อนมันน้อมง่าย
ครับ ต้องเอาเชือกไหมอาจารย์นะ ใช้เชือกไหมครับ
เดี๋ยวนะผมถือลองดูนะ
ครับ
โอ้
<laughs> ยังไม่มีหลักสูตรที่สอนที่ไหน
อ่าช่างนี้ช่างนี้
อืมค่อยปล่อยลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหมัด
ถ้าถ้าไม้อ่อนมาทำอ่อนมาอ่อนจะง่ายอย่างนี้
มัดมัดเลยไหมอาจารย์นะ
แล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็เราเราเอาเชือกมัดไว้
อ่าเอาเชือกมัดแล้วตึงไว้ให้มันระดับความสูงที่เราทำงานได้สะดวก
จะเอาจะเอาจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ
อ่าถ้าเรามีแข็งแรงพอแต่ว่าต้องตัดนี้ทิ้งนะถ้างั้นมันจะ
ครับ
มันจะไปเลี้ยง
ไม่
ไม่แตก
ปลาย
เลี้ยงปลายเราเอาแค่นี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหาเชือกก่อ่นนะ
นี เราตัดอย่างนี้
เชือกมันกองอยู่แถว
อ๋อ เฮ้ยตุ้มเรามีป่ะ
แล้วแต่ว่าเอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ตอนไม่ได้
อ๋อยังต่อยไม่ได้เลย
อันนี้เตรียมอันนี้เตรียม
อันนี้เตรียม
อ๋ออ๋อ
กิ่ง
เสร็จแล้วเราต้องตัดนี้ทิ้งตัดแค่นี้นะ
ครับ
อ่า
ตัดแค่นี้ไม่ออกรากนะ
อ๋อไหนอาจารย์ฮะ
ต้องตัดตรงนี้นะ
ครับ
ตัดนี้ปุ๊บเดี๋ยวกิ่งมันจะออกสองข้างนี้
อ่าอีกิ่งที่
อืมจะจะชิดไม่ได้นะอาจารย์นะจะชิดก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยตัดต้องตัดทิ้งอย่างนี้เอาเอาเอาเนี่ยนะ เอาเลื่อยอะไรตัดก็ได้
เอาเด็กๆมันออกให้หมดแขนงออก
ใช่แขนงบีออกให้หมดนะ
อ่า
แล้วกิ่งมันจะออกตรงนี้เห็นไหมพี่เนี่ย
ครับ
อ่ามันจะมี
อ๋อตาใหม่
ตาใหม่สอง
ตาลอยนะฮะ
ตาลอยสองอันนี่แหละ
อีอันนี้ไม่ตอนไปตอน
อืม
อ๋อมันมันถึงจะแคะง่าย
ไปตอน
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัดนี้ไม่ได้นะตัดตรงนี้นะ
นะอาจารย์นะ อ๋ออ๋อถ้างั้นไม่แตกจะมาแตกบน
อ่า แต่ตรงนี้
มันจะ
พูดถึงว่าพูดถึงว่าถ้าเราตัดเลยขึ้นมานี้มันจะไปแตกตานี้ใช่ไหมอาจารย์
มันก็จะมาแตกตานี้ซึ่งมันตอนไม่ได้
ใช่แต่ตอนนี้
อ๋อ
เนี่ยเราเราเราต้องล้างจริงเขาต้องหักออกงี้นะ
ครับ
หักเขาออกงี้เออเวลาตอนนี้ตอนง่าย
อ๋อตรงนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่มีประโยชน์เลย ที่เอาตอนเข้าไปตอนให้ตายมันก็ออกนะแค่แต่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
<laughs> ตอนให้ตายนะไอ้ไม้ <laughs> อาจารย์บอก
นี่อันนี้ต้องรอนี่ออกมาถึงแม้ไม่ตอนลากลากอากาศก็ออกมานะครับ
ครับครับอ๋อ
แค่เอามาหุ้มเฉยๆแค่นี้
ครับ
แป๊บเดียวมันก็เต็ม
อ๋อ
เออเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จะได้สองกิ่งใช่ไหมเนี่ย
ผมโอ้ ครับ
เดี๋ยวมันก็ออกมาก็ตอนทั้งหมดแหละ
นี่มันมีมันมีตาอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
โคนมัน
อืม แล้วตัด
อืม
มันจะหักไปเลย
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่วันออกตาทีนี้อาจารย์
อ่า ประมาณสักสิบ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 ถึงยี่สิบวันก็ออกละ
ครับ
อันนี้ก็รอมาออกใหม่อันนี้ถ้าเราตัดเอาขึ้นขึ้นมาอีกก็ได้เอาเราจะเอาได้เยอะๆนี่ อืมจะเอาต้นเอาต้นละพันใช่ไหม
เอาต้นละพัน
เอาถ้าต้นอย่างนี้ต้นละพันนี่ใครซื้อของพี่เหรอ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
เออ ต้นแค่นี้
<laughs>
อืมอยู่ที่เรานะ
ยอดตัดทิ้งไหมฮะอาจารย์เนี่ย
ตัดยอดต้องตัดถ้าไม่ตัดมันมันจะไม่การเร่งเร่งราก
ครับ
บางคนเอาถึงตายนู่นเลย เอาแค่นี้ก็พอ
ครับ
เออ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาเยอะ
เดี๋ยวจะว่าเราโลภมากอีกทีนี้
เอออ่าถ้าสมมติปุ๊บเรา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 พยายามดัดให้มันอ่อนๆหน่อยเราเราดัดไปอย่าให้มันหักนะดัด
ครับ
อึบอึบอ่า อ่า
มันจะได้รู้
ไม้อ่อนมันดัดง่ายใช่ไหม
ครับ
มันจะได้รู้ตัว
ฮะ
มันจะได้รู้ตัวใช่ไหม
อ่าเนี่ยแล้ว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 ก็ดัดอีกทีหนึ่งดิ เนี่ยไหวปึ๊บเนี่ย เสร็จแล้วเราให้แล้วเรานับดูดิข้อละห้าสิบบาทได้กี่อันนะนับดูดิ
<laughs> ครับ
จากนี้ไปเอาไม้ลองนับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
สี่ร้อย
ที่มันไม่มีตานั่นก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ที่ไม่มีกิ่งแบบแขนงแบบเนี้ย
ออกหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกมาอย่างนี้แหละ
ยี่สิบหกยี่สิบหกข้อฮะ
อ๋อ
ฮะ
ยี่สิบหกข้อครับ
เอาแค่พันพอ
ยี่สิบหกข้อ
ประมาณพันสอง
อ่ะได้ได้มาหนึ่งพันนะอันนี้อันนี้ขายแค่ยี่ยี่สิบห้าบาทนะ
เกิน เออเกินหนึ่งพันนะเนี่ย
อ่าถ้าเราขายเราเอาตอนกิ่งแต่ว่าเดี๋ยวมันจะกิ่งมันจะออกมาก็เราคอยหุ้ม
อ๋อสองกิ่ง
อ่าออกมาสองกิ่ง
ให้กิ่งออกก่อนใช่ไหมฮะ
ฮะ
ให้กิ่งออกมาก่อน
ให้กิ่งออกก่อนแล้วตอน
ให้กิ่งมันออกมาก่อนยาวๆ
ค่อยหุ้ม
ตอนจากกิ่งที่เกิดใหม่
สักหน่อย
อ๋อ
ครับ แล้วเราจะเอาเชือกมัดไว้หรือปล่อยขึ้นไปธรรมชาติอย่างนี้มันนี้ เนี่ย เดี๋ยวเวลาเราปุ๊บเราก็โหนมาเอา เราไม่ต้องตัดอย่างนี้ก็ได้ถ้าเรามีแรงเยอะนะ
อืม
ครับ
ถ้าไม้อ่อนๆถ้าไม้แก่ๆไม่ออกหรอก
ครับ
ต้องไม้อ่อน
อ๋อขนาดนี้ได้นะอาจารย์เนี่ย
ขนาดนี้อ่อนไม้หนุ่มๆเลยเนี่ยให้อย่างเงี้ยตอนไม่ออกหรอครับ
ครับ
ตอนไปก็ทิ้งปุ๋ยพระไม้ทุกอย่างได้หมดบางคนก็ตัดแค่นี้
นี่ลำนู้นก็ได้นั่นน่ะลำที่ที่เพิ่งไอ้นั่นน่ะ
ตัด เนี่ยมาไม้ยิ่งเล็กๆยิ่งยิ่งตอนง่ายให้อย่างนี้ก็เริ่มเริ่มจะแก่ไปนิดหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่นู้นน่ะลำที่มันขึ้นตรงน่ะเริ่มคลี่ใบแล้ว
อันนี้แก่ไปละ
อ๋อได้แล้ว
อายุมันถ้าเป็นหน่อยิ่งดีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่ตัดเลยไวมากเลย
ครับ
เนี่ยเหมาะกันตอนกิ่งมากเลย
อ๋อ
ตัดปุ๊บแตกปั๊บเลย
อืม
ข้อหนึ่งได้สองนะอาจารย์เนาะ
ข้อหนึ่งจะได้สอนเนี่ยตามคนนี้มันจะออกมาหมดละบางคนไปตอนกิ่งเงี้ยตอนให้ตายก็ไม่ออกอันนี้ไม่ออกแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเราตอนเนี่ยบางครั้งมันจะออกนะ บางครั้งรากอยู่ข้างข้างล่างนะรากมันก็ติดอยู่แล้วไม่ต้องตอนเอามาทำถุงก็เป็นแล้ว
ครับ
อาจารย์อย่างอย่างอันเนี้ย
น้ำไผ่ไผ่
อย่าง
ไออา
อ่ะอย่างอันนี้อย่างอันนี้
อืม
ที่ อันนี้สมมติว่าเป็น
อ่าอันนี้ออกครับเนี่ย
ไม่สมมติว่าเป็นเป็นยอดมันนะ
ผมตัดเมื่อวานแล้ว
<laughs> อันนี้ออกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
จะจะถามว่าถ้าถ้ามันออกแล้วอย่างเงี้ยเราเพียงแค่หั่นอันนี้แล้วก็เลี้ยงอันนี้ให้โตใช่ไหม
ไม่ออกครับ
ไม่ออกเหรอ
ไม่ออกมันต้องกิ่งตัวนี้มันถึงจะออกได้
ต้องเป็นตาลอยเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่
ตาลอย
นึกว่านึกว่ามีอยู่แล้วแล้วเราหั่นอันนี้ทิ้งแล้วก็ตอนสองอันนี้
อ๋อ เราก็เข้าใจผิดเหมือนกัน
อ่าไม่ใช่ครับผมคือกิ่งนี้แหละออกกิ่งนี้
ไม่ใช่
สร้างตาลอยใหม่
สาสามารถไอออกออกรากได้ไหมออกรากลองชำดูก็ได้นะที่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ชำไว้แถวแถวก๊อกน้ำนี่เลย
ถ้าชำนะ
ไม่ยกถุงไผ่นั่นออกไป
เอาแล้วอันนี้ของใครซื้ออ่ะ
ผมเอาไว้อาจารย์นะป้องยาวครับ เอาไว้ไปจัดต่อ เทคนิคการขยายพันธุ์ อ่าได้แล้ว หนึ่งควัด พี่ตั้มบอกว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เป็นเงินหมดเลย
ใช่
อืม เสร็จแล้วอันนี้คือการชำป้องแต่ว่าโอกาสเป็นก็ไม่เยอะนะ
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเช่าอยู่ดีกว่าเราทำเงินจาก
ประมาณยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่มาหานะ
ครับ
ทำเงินจากสิ่งที่มีอยู่
ใช่
เดี๋ยวมีอีกสี่สิบห้าสิบต้นนะอาจารย์อีกสองปีนี้ก็ได้แล้วค่าเงินได้
อันนี้ต้องตัดกิ่งยาวหน่อยใช่ไหมฮะอาจารย์
อันนี้ตัดกิ่งยาวหน่อยอันนี้ไม่ได้ตอนนะอันนี้ชำป้อง
อ่านี่ก็คือการชำ
ทำป้อง
แล้วก็น้ำกรอกใส่ตรงนี้
อาจารย์
แล้วก็หาไปขุดดินที่น้ำที่แฉะหน่อย
ผสมขยายพันธุ์นี่จะเป็นง่ายเลย
เอาไม้
นะ มีอะไรขุดออกไหม
ตัดไว้ อันอันที่ตัดไว้เนี่ย
อะไรก็ได้เอา
พอจะถึงปีใหม่มันแตกแหนงออกมาแล้ว
ได้ เพราะเพราะไอ้ตอนนี้เราไม่ได้สอนเยอะ สองถึงสี่ก็เป็นงานนะ
ต้องขุดหน่อยไหม
ทำไงก็ได้เอาเอาเอาให้กิ่งตัวนี้มันลงดินให้ได้
ครับ
ให้ให้ ให้ตาข้อตรงนั้นน่ะ
ใช่ชำแล้วแล้วแต่ว่าต้องต้องเอาน้ำกรอกให้เต็ม
จมดิน
ช้ำช้ำในถุงดีไหมอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
ยากครับ
อ๋อ
เอาน้ำกรอกก็บอกให้เต็มใช่ไหมอาจารย์
ใช่
นะ กรอกให้น้ำเต็มเพราะว่าอันนี้ไม่ได้แค่ป้องเดียวแค่ต้นเดียว
อ๋อ
แต่ว่าโอกาสรอดแค่โอกาสที่เอากิ่งแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าตอนอย่างผมอะร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวาน ไม่เพราะวานนี้เราตัดทิ้งไว้ค้างคืนแล้วไง
ใช่ใช่อันนี้ผมตัดได้เดี๋ยวกิ่งไม่ออกเนี้ยคือ อันนี้เดี๋ยวกิ่งออกมาไม้ก็มาตอนนะตัดอย่างผมบอกนะอัน
อ่า
อ่ะ
นี้คือถ้าถ้าเราตัดท่อตัวนี้สมมติเราตัดท่อตัวนี้มันมันจะมาแตกกิ่งตรงนี้หมดเลย เพราะถ้าเราตัดตรง
อืม
อาหารจะวิ่งขึ้นไปโน้น
นี้ปุ๊บ คือกิ่งมันจะใหม่จะแตกตรงนี้ครับเนี่ย คือจะมีอยู่สองข้างครับ
อื ม ตา
มีตา
อ่าตาล่างตาข้างๆเขาจะเขาจะออกมาสองกิ่งคือคือแม้เราเราไม่ตอนรากอากาศก็ออกก็ออกมาละ
อืม
เพียงแต่เอาอะไรมาหุ้มแค่แค่สักเจ็ดวันก็เต็มละรากวันนะครับผม
อืม
ครับอันนี้
รากจะออกจากตรงนี้
ไม่ใช่รากออกตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้ครับ
ตา
ตรงนี้เลย
อืม
ครับผม
ตรงตานี่เลย
ใช่ใช่
อ๋ออาจารย์ตัดตัดตรงนี้
ครับ
เท่ากับหนึ่งข้อก็คือจะได้สองกิ่ง
ใช่
สองกิ่งเอ๊ะมันทำไมต้องเป็นสองกิ่งอะ
อืม เพราะมี
มันออกสองข้างมันมีสองตา
มีมีสองตา
แล้วเราจะไปสองกิ่งได้ไงเพื่อมันเป็นกิ่งเดียวอะ
อ่ามันมีสองตา
ตัวนี้อยู่ใต้อีกตาหนึ่งนะ
อ๋อมีตาม
มีตาอยู่สองด้านครับ
สองข้าง
สองข้างแล้วจะเป็นก็มันก็เป็นกิ่งเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้กิ่งหนึ่งก็ก็ออกมายาว อีกตาเนี่ยมันจะออกกิ่งมาเลย
อ๋อ
อีกตาหนึ่งก็ก็ก็มีมีมีสองอัน
ครับแล้ว
ครับ
แล้วมันก็จะมีรากออกมาจากตรงนี้
แล้วเวลาตอน
ใช่ใช่
เวลา
แล้วเวลาเราห่อตุ้มตอนเราจะตอนกิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นจากตาตรงนี้
อืม อืม
เข้าใจฮะแต่แต่สุดท้ายเราตัดมันก็เป็นกิ่งเดียว
สองกิ่งครับ
เออสองกิ่งพาว
ไม่เป็นสองกิ่ง
แล้วผ่าเอา
ได้
ใช่
อ๋อ
สองต้นได้สองต้น
สาเหตุที่มันได้สองกิ่งคือผ่า
ใช่ครับ
แล้วเวลาแล้วเวลาตัดเขาไม่ใช่ผ่าเขาเอา
อ๋อ
อืม
เขาเอาสิวหรืออะไร
ซิวตอกครับ
เอาสี่ตอกอ่ะ
เคาะเอาตอกเอา
ครับ
อืม
แล้วแล้วแต่เราเอามีดผ่าก็ได้
อ่ะสมมุติว่ามันเกิดแล้วอาจารย์สมมุติว่ามันเกิดแล้วอันนี้
รอ
แล้วตอนแล้วสมมุติว่าตอนแล้ว
แล้วมันตอนมันออกรากแล้วก็เอาลงมาเราลงถุงดำไง
เอาสิว
ลงถุงดำที่เราเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงไว้ประมาณสักสี่ห้าวัน
อ๋อ ครับ
คือจะออกสู่ตลาดได้นะครับ
สี่สิบห้าวัน
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ตัดสั้นเกินไปนะ
อืม
อ๋อ
ถ้าเราเราจะแต่งกิ่งให้เราแต่งอย่างนี้นะ
ออกตาไม่ได้เนาะ
ครับ เนี่ยให้เราตัดอย่างนี้ ให้เราตัดเป็น
อืมอืมอืม
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็สางกิ่งอย่างนี้ ตัดตรงนี้นะ เนี่ยสักสามนิ้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกรากใหม่ตรงนี้
ครับ
อืม
เนี่ยรากมันรากมันอยู่ตรงนี้
ถึงเราไม่หุ้มก็ออกใช่ไหมอาจารย์
ไม่หุ้มก็ออกรากละ
อ๋อ
อันนี้ต้องตัดไว้เลยแล้วเผื่อมันมันแตกตอนนั้นก็
เนี่ยครับไม่ใช่ถ้าตัดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าฆ่าฆ่าฆ่ามันทิ้งเลยหมดจบเลยไม่ได้ดังละ
เออเกิดเกิดอีกไม่
อืม
ตัดตา
ได้ละ
อ่าเราเราตัดถ้าโทษโทษลืมไปอันนี้ก็ยังยังไม่ได้อีกเลยเห็นไหมเนี่ย
แล้วใช่ไหมฮะตัดตังทิ้ง
อืม
อันนี้ก็จะเดี๋ยวรากออกตรงนี้ต้องตัดให้มันเลยเลยละข้อเนี่ย
อ่าต้องใต้ข้อ
อ๋อ
ต้องตัดข้ออย่างเงี้ยนะ เนี่ยอันนี้ตัดนี้ได้ได้ตังค์แน่นอนอันนี้ตัดเงี้ยสั้น
อืม
เดี๋ยว
แค่นี้ไม่ได้ตังค์ละ
อันนี้ได้อันนี้อันนี้ตัดตรงนี้
อ่าอันนี้แก่ละไม่ได้ละสั่งทิ้งอย่างเดียว
ได้ อ่าแต่ลำมันแก่
ครับ
เคี้ยวไปสองใบ
ถ้าถ้าถ้าเราเราตัดก็อาจจะออกออกแล้วเนี่ย
พอไปหาหมอหมอว่าไม่มี
น้ำตาลมันลงเลยฮะ
อืม
หมอไม่ด่า
ต้องกินทุกวันเนี่ยเนาะอาจารย์
เออ
เออดีนะ
วันละใบละใบ
กินเป็นขับเบอร์ข้าวก็ได้เนาะ
ได้
ถ้าตัดอย่างเงี้ยเราเราเราจะจะได้ตังค์เห็นไหมเนี่ยตัดอย่างนี้นะ
กินกับน้ำพริก
ที่ถ้าพี่เขาตอนอย่างเงี้ยไม่ออกหรอกครับรากไม่มีรากให้เราออกเลยไม่ได้ตังค์ถ้าตัดอย่างนี้ปุ๊บมันมันมันจะออกมาเลย
ครับ
ออกก็ออกน้อยใช่ไหม
ครับเอาก็ออกน้อยเห็น แต่นี่มันแก่ไปแล้วไง
ครับ
อืม
เนี่ยถ้าตัดนี้ปุ๊บเดี๋ยวรากใหม่มันออกมานี่เขาเรียกว่าตาตาตามันแห้งละ
ครับ
อืม
ตาถ้าตาแห้งปุ๊บของตาจะไม่ออกละ
ครับ เอาสักต้นละห้าร้อยห้าร้อยก็พอแล้วครับอาจารย์ครับ
เตรียม
ที่เราถ้าเราไม่อยากสูงเราก็ตัดตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
ข้าวหลามกลับเลย
เป็น
เดี๋ยวจะขออาจารย์มา
ขาวๆเลย
มาสัก
อาจารย์อยากจะได้ก่อนนะที่จะบอกหน้าถ้าอาจารย์ปลูกผัก
เราก็นัดกันไปเก็บดิอาจารย์ไปเที่ยว
เต็มเลยนะ ขอให้ถ้าขายสามสามสี่สิบบาทอยู่ที่ความสามารถของเราล่ะ
ครับ
คือไผ่ยักษ์ไผ่ไผ่เปาะได้ก็เหมือนกันไผ่เปาะก็ตอนเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเปาะอีกอันหนึ่งก็ขายได้นะ
อันนี้มันหมูนะอาจารย์เนี่ย
เปาะมันหมู
เพราะมันหมูครับ
ครับ
อันนี้เพาะเม็ดฮะต้นนี้
ครับ เนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนอย่างนี้เลย ตัดอย่างนี้พวกขาเนี่ยกำลังดีพี่
เอออันนี้หักได้เลยนะเนี่ย
ครับถ้าถ้าพี่ทิ้งไว้อย่างนี้มันไม่มีรากเห็นไหม
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ตัดอย่างเงี้ยมันจะมีรากแต่อันนี้มันแก่ไปแล้วใช่ไหมมันไม่ตังละเงี้ย
แล้วตัวนี้มันไม่มีกิ่งเราต้องตัดปลายไว้ใช่ไหมอาจารย์
เขาต้องตัดปลายอย่างเงี้ยเนี่ยตัดอย่างนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีกิ่งไง
อาจารย์ตัดได้เลยครับอาจารย์ครับ
เอาตัดเลย
อ่าอ่าลองตัดดู
ครับ
โอ้ยังยังไม่แตกแขนงสักอันหนึ่ง
เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วต้นพวกนี้ฮะ
อ่า
เนี่ยถ้าต้นอย่างนี้ถ้าเราซื้อไม่มีใครซื้อของเรานะ
ครับ
อันนี้เราตัดขยายพันธุ์เลย
เนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวกิ่งมันก็ออกนี้แหละ
ครับ
อืมแล้วก็มาตอนเอา
กิ่งรอรอกิ่งมันออกมาก่อนแล้วค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อืม
เนี่ย
อาจารย์ตัดเลยครับอาจารย์ครับ
โอ้ยเสียงโทรศัพท์ใคร
ของผมเอง
ของพี่มหาไหม